ต่อเลย
อืม ไปกันใหญ่ ก่อนไปดูสิ่งที่น่าสนใจดีกว่า อันนี้อันนี้พี่โอมนี่คือแบบว่าเป็นเศษๆจริง
ต่อเดี๋ยวพี่จะไปต้องไปเต้นแข่งกับเด็กเขาเออพี่
ๆพี่เป็นแค่เสี้ยวของน้องๆครับจริงๆคลิปเรื่องราวของความสามารถของเด็กครับ
พี่พอดูได้ไหมไอคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรครับน้องต้อ
เด็กสมัยนี้คือเด็กจริงๆนะสามสี่ขวบนะเต้นกันซับ
โอ้ ยังไงครับน้องต้อ
น้องเขาเต้นได้มันมากพี่โอม
โอ้โหขนาดไหนเชียวเด็กสามขวบเพิ่งจะเดินได้ตัวเก่งอะไรขนาดนั้นต้อ
จริงๆ
จริงๆเหรอ
เออเห็นกับตา
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเก่งจริงมาแพ้แข่งกับพี่ไหม
พี่ลองดูดิ
ไปดูไหม
ดูครับ
ไปเลยครับ
ไปเลยครับ อุ้ยเสียวตัวล็อก
He's good.
I know, I know.
He has played this song before.
Oh yeah, totally.
T V. Oh my god.
Dang.
Better than you.
Oh yeah, totally. Because I need to connect first to be able to play.
Wow, he's cool.
He's playing on hard.
Yeah, I know.
It's ridiculous.
He's also every year.
Oh yeah.
He has two stars only.
This is only
ลามระบำชาว
ระบำระบำชาวเกาะ
ตึงตึง
ใบล้อสนอจับใจ
ตัวไม่เต้นตามเดี๋ยวเขาบอกครู
เอ็นนะต้องยังไงอะเตง
ตัวต้อง
อ๋อ
เลาะเลาะตัวเคยเล่นหรือเปล่า อุ๊ยตัวเหมือนปลาวาฬพิวมาก
น้องต้อครับวันนี้ location ของเรานะฮะหลายท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าดูแปลกตาไปเนาะดูบ้านๆสบายๆผ่อนคลายเย็นๆเออ
ครับผม มันเป็นบรรยากาศที่เราคุ้นเคยนะพี่โอม
นะพี่พี่ชอบนะมันมันดูแบบบ้านๆเหมือนหน้าตาพิธีกรสองคน
บ้านมา
บ้านมากนะฮะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราได้อยู่ใกล้คุณผู้ชมมากขึ้นนะครับต้องบอกว่าบรรยากาศรอบๆโอ้ยเหมือนอยู่เวนิสฮะมีคลองมีคลองมีมีกองสวะมีขยะโอ้ย
บ้านยันพื้น ครับผม <laughs> โอ้ยครบครบ
จริงๆนี่นี่นี่เดี๋ยวให้ทั้งภาพทั้งภาพดูเลยนี่ดูดูดูนี่นี่นี่คือเราจะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าสิ่งสิ่งที่อยู่ตรงนี้นะฮะ
อ่า ครับผม
อย่าทำไม่ดี
ไม่ดีทิ้งขยะลงคลองได้อย่างไร
จริงๆนะฮะเพราะว่าจริงๆนี่ก็เกิดเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดน้ำท่วมเลยน้องต้อเพราะขยะมันไปตันไงเออนะฮะเด็กดี
มันไปตัน อ๋อ
ถ้าพี่ลงไปด้วยก็คือนี่เลยนะเนี่ยต้อ
ทำไม
ขยะเหมือนกัน
โอ๊ยพี่ก็ไม่อยากสังคมแล้วนี่พี่จะอะไรกับมันอีกเยอะแยะ
นี่ไม่แก้พี่เลยเหรอเอ๊ะเป็นว่าวันนี้เราได้มาบรรยากาศแบบบ้านๆแล้วเนี่ยพี่ก็มีคลิปอีกคลิปหนึ่งน้องต้อเป็นคลิปบ้านๆ
<laughs> ครับผม ครับผม
เป็นเครื่องดนตรีบ้านๆแต่ฝีมือน้องต้อโอ้โหอย่าบอกไม่บ้านเลย
ไม่ อาจ้ะเป็นอะไรอะไรยังไงพี่อธิบาย
ขั้นเทพ พี่บอกเลยว่าไม่ตื่นเต้นดิให้ผู้ชมไปดูดีกว่าไหม
ยังไงครับ ไปกันดีครับ
เอาไปเลยครับ
ไปเลยครับ
เดี๋ยว
เป็นไงน้องต้อฝีมือบ้านๆไหมเห็นไหมนั่งเล่นเล่นกับผูนั่งเล่นกับพื้นเลย
บ้าน ตึงตึงตึงขิมวงเขา
โอ้ นั่งเล่นกับพื้นแบบฟลอฟลอแต่ฝีมือไม่ฟลอฟลอเลยเป็นไงต้องบอกว่าเด็กไทยมีความสามารถเยอะมากในเรื่องของดนตรีนะน้องต้อ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
อย่างนี้ต้องน่าสนับสนุนนะ
มากมาก
มันน่าสนุกตรงไหนรู้ไหมต้อเพราะว่าดีกว่าเอาเวลาเนี่ยเข้าไปคุกคีกับยาเสพติดเห็นไหม
ครับผม
ไม่ไม่ต้องไปพึ่งไกลพึ่งพายาเสพติดแต่ว่าเอาเวลานั้นมาเล่นดนตรีแถมได้เงินได้ค่าขนมด้วย
ยาเสพติด เนาะเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมว่างเวลาว่างที่มีประโยชน์มากเลยทีเดียวนะครับ
โอ้ อืม ครับแล้วเวลาน้องต้อเด็กน้องต้อชอบทำอะไรครับเวลาว่างๆ
ก็ฟังเพลงร้องเพลง
โอ้โหเหรอไม่แบบไม่ดีเลยอ่ะ
เนี่ยหนูถนัดไมค์อ่ะหนูก็ร้องเพลงประจำร้องทุกวันทุกคืน
โอ้
ครับผม
น้องต้อครับคลิปต่อไปนี้นะฮะที่พี่เจน้องต้อดูเนี่ยอยากให้น้องต้อดูและน้องต้อน้องต้อคิดตาม
ครับ อืม
แต่ไม่ต้องวิจารณ์
ไม่ต้องวิจารณ์ด้วย
อืมไม่ต้องผลิต
โอ้ย กล้าเล่นนะถ้า
ได้ไหมผ่านไหมผ่านไหมผ่านนะ
ผ่าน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 โอเคโอเคอยู่
คือดูแล้วไม่ต้องวิจารณ์คือดูแล้วเก็บไว้ในใจถึงความเหลื่อมล้ำแน่นอนครับสังคมบนโลกเรามันไม่เท่ากันอยู่แล้วขนาดตึกสูงยังไม่เท่ากันเลยเห็นไหมดูตึกดูตึกนี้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 เจ้าของเขาอยู่ว่าเออตึกนี้อ่าแล้วก็ดูตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเออเท่ากันไหมต้อ
ครับผม เออ พิจารณาเอาเอง ใช่ อืมอืมอืม ตึกนี้ตึกนู้นไม่อยู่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  ตึกนู้นตึกนู้น ไม่เท่า
นั่นไงเลยเป็นที่มาของคลิปนี้
เรายังไม่เท่ากันเลยดูดิ
อืม
พี่สูงกว่าต้อ ต้อเตี้ยกว่าพี่
ไปดูดีกว่าผมว่าผู้ชมอยากดูแล้วล่ะ
อ่ะ
เฮ้ยน้องน้องน้องมานี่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 
<laughs> เท่ากันเปล่า
เท่ากันบ้างเท่ากันบ้าง
เท่ากันไหม
เท่ากันบ้างครับ
เราไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันเนี่ยเอาไปไปต่อครับไปต่อไปต่อไปต่อครับ
โอเคโอเค เห็นไหมเรายังไม่เท่ากันเลยพี่
เออนะครับ
เออ
ไปดูคลิปดีกว่า
ไปเลยครับไปเลยครับ เข้ากันไหมตกลง
ทำไมคนจนถึงแตกต่างกับคนรวย เพราะความรู้ โอกาส ความขยัน หรือผลกรรม ทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงถึงกัน พิชัยเกิดในครอบครัวเกษตรกร เรียนจบชั้นป หก ซึ่งคนจบแค่ชั้นประถม จะมีรายได้น้อยกว่าคนรุ่นเดียวกัน ที่จบปริญญาตรีหรืออนุปริญญาสองเท่า และจะห่างเพิ่มเป็นห้าเท่า เมื่ออายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ไพบูลย์เกิดในครอบครัวชนชั้นกลาง เรียนจบปริญญาโท จากข้อมูลพบว่า รัฐอุดหนุนงบประมาณให้กับการศึกษาระดับอุดมศึกษามากกว่าระดับประถมกับมัธยม นี่หมายความว่าอย่างไง การศึกษาขั้นพื้นฐานถูกปล่อยปละละเลยทั้งที่สำคัญที่สุด และคนหมู่มากได้ประโยชน์ ที่จุดสตาร์ท รากฐานของทั้งสองแตกต่างกัน เมื่อเรียนจบ พิชัยรับช่วงเกษตรกรต่อจากที่บ้าน ในขณะที่ไพบูลย์รับราชการ และแบ่งเวลาช่วยงานในบริษัทของครอบครัว พิชัยทำงานอย่างขยันขันแข็ง แต่ก็ต้องเจอกับปัญหาภัยแล้ง และน้ำท่วม แม้สินค้าเกษตรจะราคาสูงขึ้น แต่พิชัยกลับยิ่งจนลง และไม่ได้รับส่วนต่างของราคาที่สูงขึ้น หรือพิชัยโชคร้าย โครงสร้างรัฐไม่เปิดโอกาสให้คนอย่างพิชัยมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ วางแผนการพัฒนาในพื้นที่ของตน การทำประชาพิจารณ์เป็นเพียงการทำให้ครบตามรูปแบบ รัฐมองแค่ตัวเลขเชิงเศรษฐกิจมากกว่าคุณภาพชีวิตของประชาชน ตัวอย่างคลาสสิกคือเขื่อนปากมูลที่สร้างแล้วทำให้ชาวบ้าน หกพันสองร้อย ครัวเรือนสูญเสียวิถีชีวิต อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครัวเรือนต้องย้ายถิ่นฐาน ปลา หนึ่งร้อยสิบหก ชนิดสูญพันธุ์เพื่อแลกกับการผลิตไฟฟ้าเพียงหยิบมือเดียว ขณะที่โครงสร้างความยุติธรรมก็มักจะไม่เปิดโอกาสให้คนจนเข้าถึงได้ ผู้ต้องขัง สองแสนสี่หมื่น คนในกรมราชทัณฑ์เป็นคนจนเกือบทั้งหมด กว่า ห้าหมื่น คนถูกขังก่อนตัดสินคดีเพราะไม่มีเงินประกันตัว หรือชาวบ้าน สามสิบแปด คนถูกกรมอุทยานแห่งชาติฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งเป็นเงิน สามสิบสองล้านแปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปด บาทจากคดีโลกร้อน แล้วโรงงานอุตสาหกรรมที่มีการปล่อยมลพิษจำนวนมากล่ะ พี่ชัยต่อสู้กับเรื่องเหล่านี้ ส่วนไพบูลย์ขยันทำงานและได้เลื่อนตำแหน่งในวงราชการ ธุรกิจผูกขาดของครอบครัวก็เป็นไปได้ดี ช่องว่างของทั้งคู่ห่างกันเรื่อยๆ เมื่อพี่ชัยป่วย พี่ชัยมีสิทธิ์ได้รับการรักษาที่มีคุณภาพและเท่าเทียมหรือไม่ ขณะที่โครงสร้างงบประมาณด้านสุขภาพของรัฐใช้ให้กับข้าราชการมากกว่าประชาชนทั่วไป ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ข้าราชการ ห้า ล้านคนได้รับสวัสดิการด้านสุขภาพเป็นเงินถึง เจ็ดหมื่น ล้านบาท ขณะที่ระบบประกันสุขภาพหรือบัตรทองที่ดูแลคน สี่สิบเจ็ด ล้านคน มีงบประมาณเพียง เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท เท่ากับไพบูลย์ได้รับเงินอุดหนุนด้านสุขภาพมากกว่าคนอย่างพี่ชัยถึง เจ็ด เท่า เมื่อทำงานไม่ได้ แต่ยังมีค่าใช้จ่าย หนี้สินจึงงอกเงยขึ้นมา คนจนที่สุดร้อยละสิบมีหนี้สินมากกว่าคนที่มีรายได้สูงกว่าถึง ยี่สิบ เท่า ซึ่งหนี้ก็มักจะส่งต่อไปถึงรุ่นลูกและรุ่นต่อๆไป และรัฐมีวิธีช่วยเหลือยังไง รัฐยังคงกระจายงบประมาณไปยังจังหวัดที่มีเศรษฐกิจที่ดีกว่า เกษตรกรที่เป็นแรงงานร้อยละสามสิบแปดของประเทศ ได้รับสินเชื่อจากธนาคารไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อรวม ขณะที่กรุงเทพที่มีประชากรแค่ร้อยละสิบของประเทศ กลับได้รับสินเชื่อถึงร้อยละเจ็ดสิบสี่ของสินเชื่อรวม ซึ่งสัดส่วนนี้ยิ่งทำให้คนจนมีโอกาสในการพัฒนาและยกระดับตัวเองน้อยลงไปอีก เนื่องจากที่ดินถูกยึด พิชัยจึงเข้ามาทำงานรับจ้างในกรุงเทพ แต่อนาคตของบริษัทก็ดูไม่แน่นอนเช่นกัน เพราะต้องแข่งขันกับตลาดที่ถูกผูกขาดโดยบริษัทใหญ่ไว้ ดูง่ายๆ ใน สามสิบ ปีที่ผ่านมา บริษัทที่รวยที่สุด ยี่สิบ อันดับแรก เป็นบริษัทหน้าเดิมถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีเพียง สี่ บริษัทเท่านั้นที่เป็นบริษัทเอกชนที่เปิดให้มีการแข่งขันโดยเสรี แม้ว่าจะมีกฎหมายป้องกันการผูกขาดทางการค้า แต่กว่า สิบ ปีที่กฎหมายนี้บังคับใช้ กลับเป็นเพียงเศษกระดาษ ยังไม่เคยมีการกล่าวโทษ หรือดำเนินคดีแก่ผู้ประกอบการแม้แต่รายเดียว เมื่อต้องจ่ายภาษี นโยบายลดหย่อนภาษี กลับเอื้อประโยชน์ต่อคนรวยมากกว่า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้มีรายได้มากกว่า สี่ ล้านบาท ได้รับการลดหย่อนภาษีถึง สองแสนแปดพันสองร้อยแปดสิบ บาท ทำให้รัฐสูญเสียรายได้ สองหมื่นห้าพันสามร้อยสิบ ล้านบาท ขณะที่ผู้มีรายได้น้อย แทบไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากสิทธิลดหย่อนนี้เลย ในขั้นสุดท้าย ไพบูลย์ก็ยังได้รับการเอื้อประโยชน์มากกว่าพิชัย ช่องว่างของทั้งคู่แยกจากกันถึงที่สุด มาถึงตรงนี้ คุณคิดว่าความแตกต่างของทั้งสองคนเป็นเพราะอะไร ก ชาติกำเนิด ข ความขยัน หรือค เพราะโครงสร้างแบบไทยๆที่ไม่เป็นธรรม